สวัสดีครับ รายการเทศบาลวิเศษพาเที่ยวนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านแซ่บดีเนาะ by นายอ้วนนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารอีสานนะครับ ที่อยู่ในตลาดศาลเจ้าโรงทองของเรานะครับ อยู่บริเวณทางออกปากคลองกระโถนนะครับ ขาออกนะครับ ติดกับร้านซ่อมรถนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านซักรีดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในร้านมีเมนูอะไรให้เรารับประทานบ้างครับ ตามมาเลยครับ ครับเรามาอยู่กับพี่อ้วนนะครับ เจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่อ้วน
ดีครับ
ครับ วันนี้ทำอะไรให้ท่านผู้ชม ได้ชมครับ
วันนี้ทำ ลูกค้าสั่งมาทำลาบเนื้อ
อ๋อลาบ
ลาบสุกครับลาบครับลาบสุก
ลาบเนื้อนะครับ ที่ร้านมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็มี หลายเมนูก็ ที่เด็ดๆเลยก็จะเป็นก้อยขม
ก้อยขม
ต้มแซ่บแล้วก็เป็น น้ำตกหมูน้ำตกเนื้อ
แกงอ่อมก็มีเนาะ
แกงอ่อมแกงอ่อมครับผมก็
แกงอ่อมนี่อร่อยมากนะครับ เพราะว่าผมมาแวะทานประจำนะครับ ก็จะมีส้มตำด้วยเนาะ
ต้มตำปูปลาร้าหอยดองหมูยอไข่เค็มครบครับ
อ๋อมีครบนะครับ
ส้มตำ
ครับนี่ก็เป็นร้านอาหารอีสานนะครับ ที่มีครบหลากหลายเมนูนะครับ แล้วก็แล้วเขาสามารถโทรมาสั่งได้ใช่ไหมหรือนั่งทานที่ร้านได้ครับ
โทรโทรมาสั่งได้มานั่งทานที่ร้านได้แล้วก็มารับเองก็ได้โทรมาสั่งก่อนก็ได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก หก ห้า ห้า หนึ่งร้านแซ่บดีเนาะบายนายอ้วนครับ
อ๋อร้านแซ่บดีเนาะ by นายอ้วนนะครับ ซึ่ง พี่เขานะครับก็ มีร้านซักรีดนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นภรรยานะครับ
ครับผมก็
ที่ที่อยู่ด้านในนะครับ ก็ จากมาทานทานอาหารแล้วจะเอาเสื้อผ้ามาซักรีดก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ให้พี่อ้วนฝากร้านด้านในด้วยครับ
ครับ ก็ฝากร้านลุงรัตซักอบรีดด้วยนะครับก็เรารับบริการทั้ง ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว ชุดราตรีชุดขาวปกติข้าราชการนะครับแล้วก็มีชุดข้าราชการหรือว่าเสื้อผ้าลำลองทุกอย่างผ้าม่านผ้าไหมครบที่นี่ครับมีผ้านวมด้วยซักมาก็มีรับส่งให้ด้วยครับผมก็ผ้านวมก็เช่นกัน
ครับเห็นไหมครับ มาทานอาหารด้วย มาซักรีดด้วยนะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็ฝาก ร้านพี่อ้วนด้วยนะครับซึ่งอยู่ปากคลองกระโถนขาออกนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะอุดหนุนกันได้ครับผม
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ